ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
คิงพาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง ผลิตภัณฑ์ของขวัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ ถือว่าเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจ รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆ ทางธุรกิจค่ะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ หรืออยากจะเอ่อเรียนแบบตามนะคะ ถือว่าเป็นโมเดลโมเดลหนึ่งค่ะ ในการที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ค่ะ คนบางคนค่ะก็อาจจะสรรหางานต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวเอง แต่บางคนค่ะทำเพื่อต่อยอดทางธุรกิจค่ะ และวันนี้ค่ะจะจะพาไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เขาทำหลากหลาย เรียกว่าหลากหลายอาชีพ จนมาจบที่อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของโรงพิมพ์ค่ะ เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจยังไง ช่วงหน้าเดี๋ยวพบกับเธอกันเลยค่ะ
คิงพาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง ผลิตภัณฑ์ของขวัญ
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาในช่วงนี้ค่ะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจหลากหลายนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็มีเรื่องที่เรียกว่าทำทั้งงานประจำมานะคะ จนปัจจุบันค่ะ มาทำเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ได้ทำกับทางสามีนะคะ หรือว่าคนรู้ใจเลยทำให้ธุรกิจเนี้ยค่ะ มันเจริญขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่เขามีวิธีคิดยังไง มีแง่คิดยังไงนะคะ จนทุกวันนี้เขาสามารถที่จะมีโรงพิมพ์ขึ้นมาได้ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาเลยนะคะ กับคุณโบค่ะ นั่งอยู่ข้างๆจอยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณโบแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อโบยุวเรศอ้างยิมค่ะ
คุณโบจริงๆแล้วคุณโบรู้เรื่องเกี่ยวกับโรงพิมพ์หรือเปล่าคะ
อ่าเริ่มเอาจริงๆไม่มีความรู้ด้านนี้เลย
อืม
โบจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะรัฐศาสตร์การปกครองคนละสายงานเลย
โอ้โหรัฐศาสตร์การปกครองเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบเหมือนการเมืองด้วย
ใช่
นะไม่ได้เกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวกับธุรกิจ
งานไม่เกี่ยวเลย อ่าแปลว่าจบมาพอจบมาเนี่ยเรามาทำงานประเภทนี้หรือว่าเราไปทำงานอื่นๆก่อน
ไม่ไม่ได้ทำประเภทนี้ก่อนค่ะก็คือเหมือน อ่านักศึกษาทั่วไปที่จบมาก็อยากทำงานในสายงานที่เราจบมาก็ไปสมัครงาน
ค่ะ
ค่ะทำธุรกิจค้าปลีกแห่งหนึ่งค่ะทำงานเป็นผู้จัดการแผนกก็คือ
อ๋อค่ะ
ก็ใช้จากที่เราเรียนมาก็คือบริหารงานคนก็คือบริหารบุคคลในในองค์กร
ค่ะก็ปกครองน้องๆเป็นยังไงบ้างตอนนั้นก็มีเหมือนเรียกว่าเป็นพนักงานที่อยู่ในแบบว่าที่เราดูแลเนี่ยเยอะมากขนาดไหน
ประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
หนึ่งร้อยคนเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โหแล้วเราต้องแบบคือเราต้องแบ่งสายงานให้เขาต้องพูดคุยกับเขาอะไรทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าพนักงานแต่ละคน นิสลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันเราต้องปรับ ปรับเข้าหาเขามากกว่าเพราะเราเป็นหัวหน้างานอะเนาะเราก็ต้องดูว่า
ค่ะ
เราต้องจูนให้เข้ากันเพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่า เขากับเราเข้ากันได้เพราะว่าเรื่องการทำในทำในการทำงานก็สามารถคุยกันได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะก็อาจจะเป็นปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องต่างๆแล้วก็มีการพูดคุยมากขึ้นแต่หนึ่งร้อยคนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างยากเลยล่ะ
ใช่เพราะเข้าไปตอนนั้นก็อายุอายุแค่ยี่สิบสามปี
ตอนนั้นเป็นไง อ๋อ
พนักงานก็สามสี่สิบขึ้นหนึ่งนั้นนะคะ
โอ้โหแล้วตอนนั้นทำยังไง
ก็ ปัญหาก็คือพนักงานไม่ยอมรับ
อืม
ก็ต้อง ยังไงก็ต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ก็คือต้องต้องเรียกมาคุย
เราใช้วิธียังไงอะคะ
ก็ต้องปรับทัศนคติทำตัวให้เขายอมรับ
อืม
ค่ะแล้วก็
ในทั้งๆที่เราอายุน้อย
ต้อง ใช่ค่ะก็คือ
อ๋อ
ก็ต้องแสดงศักยภาพของเราออกมา
อืม
เพราะว่าการเป็นหัวหน้างานถ้าถ้าเราไม่ไม่มีศักยภาพที่จะดูแลเขาได้ความเชื่อมั่น
อืมเขาก็จะไม่มีความเชื่อถือเชื่อมั่น
ต้องจะมีปัญหาแน่นอนในการบริหารงาน
อืมค่ะแต่ก็ถือว่าผ่านไปก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
ใช่
แต่ว่าโอเคก็ยังทำงาน
ก็ผ่านไปได้
ได้ด้วยดีตรงนั้นอยู่ระยะเวลา
อยู่ประมาณ
กี่ปีคะ
สามถึงสี่ปีสามปีกว่า
สามถึงสี่ปี แล้วก็ทำไมถึงออกมา
พอดีตอนนั้นโบแต่งงาน
อ่า
แล้วก็มีลูกชายคนแรกก็คือ
ก็ออกมาเลี้ยงลูก
ความใฝ่ฝันของคนเป็นแม่เนาะก็อยากเลี้ยงลูกเอง
ค่ะ เอออยากเลี้ยงลูกเอง
อยากเลี้ยงลูกเองก็คือ เราก็ต้องลาออกจากงานประจำเพราะงานประจำมันก็ทำตั้งแต่
ใช่มันต้องแต่มันเป็นอืม
เก้าชั่วโมง เก้าชั่วโมงกลับไปลูกก็หลับแล้ว ก็เลยคุยกับสามีว่าอยากอยากทำงานที่เราสามารถเลี้ยงลูกได้
อืม
ค่ะตอนนั้นออกมาก็ ทำธุรกิจเสื้อเอ่อออนไลน์ขายเสื้อผ้าออนไลน์แล้วก็เปิดหน้าร้านด้วย
ขายเสื้อผ้าออนไลน์
ค่ะ
ค่ะในเปลี่ยนไปเลยนะคนละเรื่องคนละคน่ละเรื่องไปก็คือจากที่ก็ต้องไปคุมลูกน้องพอมีครอบครัวก็อยากจะอยู่กับลูกอยากดูแลลูกเองก็เลยมาทำธุรกิจออนไลน์ในการขายเสื้อผ้าตอนนั้นขายเสื้อผ้าอะไรคะ
ใช ขายเสื้อผ้าเด็กค่ะเพราะว่าลูก
ขายเสื้อผ้าเด็กอ๋อลูกพอดี
ลูกได้ใส่ด้วย
อ่ะลูกได้ใส่ด้วยก็เลยคิดว่าเออเออเป็นคนที่คิดดีนะ
ค่ะ
ก็คือเอาของของลูกด้วยเอาแล้วก็ก่อนจะซื้อก็จะซื้อ double เพื่อที่จะไปขายต่อ
ใช่ลูกได้ใส่ด้วยในราคาที่ถูก
อื
ราคาส่งใช่ไหมคะก็ออกมาทำได้สักหนึ่งปีประมาณหนึ่งปีอะค่ะเริ่ม
ม ค่ะ แล้วมันดีหรือไม่ดี
มันก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเทียบถึงเรามีลูกเนาะ
อืม
ค่าใช้จ่ายไม่พอ
ค่าใช้จ่ายไม่พอ
ค่าใช้จ่ายไม่พอโบก็ต้องหาอย่างอื่นมาทำอีกสามีเขาก็ทำงานของเขาก็อยากช่วยเหลือด้านหนึ่งก็เลยเริ่มคิดแล้วแหละอยากทำเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วย
อืม คือตอนแรกก็อยากเป็นเจ้าของแบรนด์เอง
อยากเป็นเจ้าของแบรนด์มากเพราะเห็นเขาเป็นกันแล้วรวยโบก็อยากรวยบ้าง
เจ้าของแบรนด์เขารวย อืม
แต่มาคิดอีกทีก็คือเหมือนที่บอกจอยว่าส่วนแย่งในการตลาดเยอะ
ค่ะ
โบก็ไม่อยากไปแย่งตรงนั้นและเพราะโอกาสที่จะรวยคงยาก
อืม
สู้เจ้าของแบรนด์ที่เขาทำมานานไม่ได้
อืมก็คือทุกคนก็อยากเป็นเจ้าของแบรนด์กันหมด
ใช่
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย
เราก็อยาก
เราจะไปแย่งเขา
เราจะไปแย่งเขาทำไมเราก็เลยคิดต่าง
ค่ะ
แพคเกจจิ้ง
อืม
เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เจ้าของแบรนด์ต้องใช้
อืม
โบก็มีคนรู้จักอยู่ในวงการอาหารเสริมผลิตภัณฑ์สบู่เยอะ
อืมจากที่เป็นลูกค้าเราอืม
เราน่าจะ ใช่ เราเอาเขามาเป็นลูกค้า
อ่า
โดยการเริ่มแรกก็เหมือนทดสอบ
ค่ะ
inbox ไปถาม
อ๋อเหรอ
อ่าว่าคุณทำ
อ่ะเดี๋ยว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 ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกดีกว่าตอนนี้เวลาหมดเดี๋ยวมาบอกเคล็ดลับดีกว่าค่ะว่าโบคุณโบเนี่ยใช้วิธีในการที่เรียกว่าเอ่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะ
ในเมื่อคุณมีของที่มันล้นตลาดเราจะไปแข่งกับเขาทำไมเราก็เลยหาทางที่จะทำอะไรให้แตกต่างโดยการเอาแพ็คเอ่อเอาเจ้าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราขายเนี่ยมามองดู
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรที่จะขายได้บ้างหรือทำอะไรกับมันได้บ้าง
ค่ะใช่
อ่า แต่เขามีวิธีมากกว่านั้นนะคะในการที่จะอุ๊ยอยู่ๆเอาเปิดโรงพิมพ์เลยไม่ใช่เขามีวิธีในการสำรวจตลาดก่อนว่ามีคนสนใจหรือเปล่าอ่ะแหละคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้ามาคุยกับคุณโบหรือว่าน้องโบกันต่อค่ะว่าเขามีเรื่องราวยังไงและเขามีวิธีการที่จะทำธุรกิจของเขายังไงกันค่ะในช่วงหน้าพบกันค่ะ
คิงพาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
ผลิตภัณฑ์ของขวัญ
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะกับแง่มุมต่างๆเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโรงพิมพ์หรือว่าสิ่งพิมพ์พูดถูกไหมคะเป็นโรงพิมพ์ใช่ไหมคะเรียกว่าโรงพิมพ์อ่านะคะ
ถูก ใช่ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนาะพี่จอยเราก็ต้องศึกษาลูกค้าศึกษาตลาดก่อนก่อนที่โบจะเปิดโบก็มีการคุยกับเพื่อนๆที่เป็นเขาเป็นเจ้าของแบรนด์
ค่ะ อืม
ลูกค้าที่อยู่ในมือเราอยู่แล้ว
อืม
ว่าตอนเนี้ยธุรกิจด้านนี้เวลาเราทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งอะ
ค่ะ
ในการหาโรงพิมพ์ที่ผลิตแพคเกจจิ้งอะตอนนี้เขาตอบโจทย์เราได้ไหม
อืม อืม
ซึ่งจากที่โบคุยคุยกับเพื่อนๆก็คือโรงพิมพ์คำว่าโรงพิมพ์ก็คือต้องเป็นต้องเป็นการผลิตในปริมาณที่เยอะ
อืม
ซึ่งสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่
หน้าใหม่
หน้าใหม่
อ่า
ก็พลาดโอกาสเพราะว่าเขามีทุนอยู่แค่นี้
อ๋อบางคนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อาจจะเป็นมีความฝันแบบเรานั่นแหละแล้วอาจจะมีช่องทางทางการตลาดของเขาแต่ไม่รู้จะไปผลิตเอ่อกล่องที่ไหนแพคเกจจิ้งของเขาที่ไหน
อ่า อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ ใช่ ต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคืออาจจะมีงบประมาณแค่จำกัดแค่นี้แต่ถ้าไปแบบผลิตเยอะๆมันก็เงินก็
ใช่ ก็ใช้เงินค่อนข้างสูง
ค่อนข้างเยอะอ๋อค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเขาต้องลงทุนกับผลิตภัณฑ์
อ่า
สองแพคเกจจิ้งซึ่งถ้าถ้าสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่เริ่มใหม่เนาะก็เงินทุนก็ยังไม่เยอะ
อืม อืมเพราะเดี๋ยวต้องไปลงทุนการตลาดอะไรอีก
ใช่เขาก็ต้องทดลองการตลาดก่อนถ้าเขาเขาไม่รู้ว่าสินค้าที่ผลิตภัณฑ์ที่เขาออกไปตอนเนี้ยเขาสามารถขายได้หรือเปล่าถ้าลงทุนไปในจำนวนเยอะ
อืม อืม
มันมีความเสี่ยงเขาก็อยากลองตลาดก่อน
อืม อืม
ซึ่งในในตลาดโรงพิมพ์ที่ทำอยู่ปัจจุบันเขาจะมีเรทเรทขั้นต่ำการผลิต
อ่าค่ะ
ค่ะซึ่งค่อนข้าง
เยอะ
เยอะ
ต้องเป็นแบบเอ่อผลิตเยอะ
ใช
แบบบางคนก็เอ่อบางที่ก็ห้าพันขึ้นไปหมื่นขึ้นไป
่ ถูกต้อง ค่ะ
แสนขึ้นไปแล้วแต่
ใช่ ใช่
ในระดับการผลิต
ค่ะ
แต่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน้องหน้าใหม่ๆที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเอง
ใช่
จะผลิตแค่พันสองพันอาจจะยากหาที่ผลิตยาก
ใช่ค่ะ
เราก็เลยรับผลิตเหรอคะ
เรารับผลิตตั้งแต่เราเราเราทำการตลาดแบบนี้ก็คือ ขั้นต่ำเราเราวางจำนวนไว้น้อยเพื่อรองรับ
อ่า
ลูกค้าที่ต้นทุน ในการทำเอ่อทำธุรกิจไม่สูง
อืมอืม อ
ค่ะของโบจะตั้งเรทอยู่ที่หนึ่งร้อยเลย
ืม โอ้ยหนึ่งร้อยเลยเหรอ
หนึ่งร้อยก็รับเลยค่ะค่ะ
จริงนี่โอ้โห โอ้ก็คือหมายความว่าคุณมีเงินในจำนวนจำกัดเท่านี้
ค่ะ
คุณมาปรึกษาได้
ได้
เราพร้อมที่จะทำให้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากแปลว่าถ้าเกิดบอกว่าอยากจะทำแค่ห้าร้อยกล่องเท่านั้นบางคนไม่ได้คิดที่จะขายค่ะคุณผู้ชมเข้าใจนะคะบางคนอาจจะแบบ
อยากลองตลาด
อยากอยากลองตลาดบ้างหรืออยากจะเอาเป็นแค่ของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่เท่านั้น
ใช่
แต่คุณบอกว่าไม่ได้คุณต้องผลิต สี่พัน ขึ้น ห้าพัน ขึ้นไอ้ที่เหลือไม่รู้จะไปไหน ใช่ไหมคะมันก็ เหมือนมันมันก็ใช้ด้วยเปล่าประโยชน์ใช้กระดาษโดยเปล่าประโยชน์เอาคุณผู้ชมกระดาษเพียบเลยเพราะว่าต้องพิมพ์เปิดเครื่องครั้งหนึ่งมันใช้แบบเหมือนค่อนข้างแบบเออ
ค่ะ
ค่อนข้างแพง
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีต้นทุนในการ
ต่อหนึ่งครั้ง จะมีต้นทุนในการเปิดเครื่อง
ต้นทุนแล้วใช่ค่ะ
แต่ว่า ทางโรงพิมพ์ของคุณโบบอกว่าไม่เป็นไร เราก็ใช้ไซส์เล็กทำให้ให้กับลูกค้าที่ต้องการผลิตในขั้นที่เรียกว่าขั้นต่ำ
ใช่ ค่ะ
น้อยหน่อย ก็สามารถที่จะผลิตกับคุณโบได้
ได้ค่ะ
หนึ่งร้อย สองร้อย
รับ รับหมด
รับหมด
ค่ะ
โอ้โหใจดีมากเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมองหาโรงพิมพ์ที่ อยากจะแบบว่าผลิต อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอยากจะผลิตแค่ร้อยสองร้อยสามร้อยโบชัวอยากจะไปแจกหน้างานเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมาติดต่อ กับคุณโบได้
ได้ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นโรงพิมพ์ที่เรียกว่าเออคือเป็นเครื่องที่มีมาตรฐานแล้วไม่ได้ว่าพิมพ์แบบเหมือนพิมพ์คอมพิวเตอร์ทั่วไป
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า นะคะเรียกว่าเป็นแล้วจุดเด่นของทางโรงพิมพ์ของเราล่ะคะ
ของเราจะเน้นจุดเด่นก็คือเหมือนที่บอกแล้วปริมาณงานน้อย เน้นความไว
อ่า
ค่ะก็คือ รวดเร็ว
อ่า
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ค่อนข้างใจร้อนนิดนึงอยากได้อยากได้งานไวๆ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เราทำให้เราจะมีทีมงานพร้อม
อ่า
ที่คอย support ลูกค้าตรงนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องของว่าตอนนั้นที่เราสับสนเครียดเหมือนกันตอนที่ไม่รู้จะทำอะไร คิดไม่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรตอนนั้นคุณโบแบบใช้คติประจำใจอะไรในการที่จะเอ่อต่อยอดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ ด้านธุรกิจอะค่ะการแข่งขันด้านธุรกิจธุรกิจตอนนี้มันสูง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเหมือนคนอื่น
ค่ะ
โอกาสที่เราจะได้ส่วนแบ่งจากธุรกิจตรงนั้น แทนที่จะเป็น สามสิบสี่สิบ เราอาจจะเหลือแค่
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
เรียกว่า
เพราะฉะนั้น
มองความต่าง
ใช่มองความต่างค่ะ อันไหนที่สามารถสร้างโอกาสให้เราเยอะกว่า
เราก็ทำ
ใช่
คือเรียกว่าไม่ท้อทำทุกอย่าง
ใช่
อ่ะงั้นให้คุณโบฝากโรงพิมพ์หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็รับทุกงานนะคะ ก็คือไม่มีการเกี่ยงงาน มีทีมงานคุณภาพที่คอย support ลูกค้า คอยให้คำปรึกษา
อืม
นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเรามาได้ มิสเตอร์ปิ้น
ค่ะ
ค่ะ เราจะมีการนำแอปแอปพลิเคชันนะคะ เข้ามาช่วยเจ้าของแบรนด์
ค่ะ อ่า
เพื่อการโปรโมทสินค้า ก็คือแอปนี้เราจะจะมีการสแกนไว้หลังกล่องค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็คือสแกนไว้หลังกล่องแล้วก็จะมีคำอธิบายขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ เขาก็จะมีเป็นรีวิวสินค้าหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
เป็นโฆษณา ซึ่งตัวนี้เจ้าของแบรนด์สามารถเอามาให้เรา
ค่ะ เออ
สแกนบาร์โค้ดลองกล่องได้ค่ะ มันเป็นการตัวช่วยโปรโมทสิน
อ๋อดีค่ะถือว่าเป็นการตลาดของโรงพิมพ์เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกจากแอปเรื่องแอปแล้วก็ยังเรื่องของการรับผลิตยังไงคะ
ก็คือการรับผลิตสินค้าของเราจะรับในปริมาณในเรทที่ต่ำก็คือหนึ่งร้อยชิ้นเราก็รับแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็คือตัวนี้สำหรับลูกค้าที่มีทุนไม่เยอะ อยากทดลองทำก่อน อยากทดลองตลาดก่อน ตอนนี้เรายินดี
ค่ะ
เข้ามาปรึกษาเราได้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ ทุกอย่างก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับคุณโบได้เลยค่ะ กับโรงพิมพ์แห่งนี้นะคะ เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตที่รวดเร็วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในจำนวนที่น้อยก็สามารถทำได้ นอกจากนั้นอย่างที่บอกก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน แหมยุคใหม่อย่างนี้แล้วนะคะ ยุคโซเชียลแล้ว ถ้าเกิดมีอะไรที่ช่วยส่งเสริมการขายได้ ก็ยิ่งดีเลยค่ะ คุณผู้ชมอาจจะงงว่ามันคืออะไร ก็หมายความว่าเอาโทรศัพท์เราส่องไปที่กล่อง
ค่ะ ค่ะ
มันจะระบุเกี่ยวกับเรื่องของรีวิว
ใช่
ของสินค้าตัวนั้นขึ้นมาเลย
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องอธิบายเลยกันเลยทีเดียว แค่ส่อง
แค่สอง
แล้วก็รู้เลยเออ
ใช่ค่ะ
ดีมากๆค่ะ ติดต่อกับคุณโบได้เลยนะคะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้นะคะ เรื่องราวทุกความฝัน เรื่องราวทุกธุรกิจค่ะ จะมีให้คุณเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จอยแล้วก็คุณโบขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
คิงพาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง ผลิตภัณฑ์ของขวัญ ช่วง เอส เอ็ม อี Startup Thailand คุณผู้ชมคะ มีสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่ได้เลือนหายไปตามกาลเวลา แต่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพราะมีคนรุ่นหลังที่เห็นความสำคัญ พัฒนาและส่งต่อภูมิปัญญารุ่นต่อรุ่น กลายเป็นสินค้าที่น่าสนใจ และต่อยอดจนเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสินค้าอะไรกันแน่ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อพิชยาตุมตองนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทพิชยาเบสโปรดักต์จำกัดนะคะ จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากการที่เราทำผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวใช้เองภายในบ้านนะคะ พอมีผู้พบเห็นค่ะ เขาเริ่มถามว่าเราไปใช้อะไรมา พอเราบอกว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวก็เริ่มมีการขอซื้อค่ะ จึงเป็นการเริ่มต้นที่เราจะทำธุรกิจค่ะผลิตภัณฑ์ของเราเราผลิตด้วยกรรมวิธีเซนทริฟิวจ์นะคะ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่มีความหอม แล้วก็มีความใสสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ การที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว บำรุงผม บำรุงผิวหน้าค่ะ นอกจากนั้นก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวกายนะคะ ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเราค่ะ ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นค่ะธนาคารออมสินเองได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินของเรานะคะ ทำให้เรามีความคล่องตัวในธุรกิจมากขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับธนาคารออมสิน
เห็นไหมคะว่าสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ก็สามารถพัฒนาให้เป็นสินค้าที่มีความน่าสนใจได้ ขอเพียงแค่คุณมีไอเดียที่จะพัฒนาอย่างจริงจัง ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดที่น่าสนใจของคุณเสมอ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามข้อมูลที่ปรากฏหน้าจอค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ